เก่งครบเครื่อง นางเอกดังลุยแข่งทำอาหารคว้ารางวัลเชฟครั้งแรกในชีวิต เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ความสามารถครบเครื่องจริงๆค่ะสำหรับกระติ๊บชวัลกร ทั้งด้านการแสดงงานพิธีกรรวมถึงฝีมือการทำอาหาร ซึ่งก็สร้างชื่อให้กับเธอไม่น้อยค่ะ และล่าสุดก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของกระติ๊บนะคะ เมื่อเจ้าตัวได้ลองลงแข่งทำอาหารครั้งแรกในชีวิต จนสามารถคว้าเหรียญเงินมาครองได้สำเร็จ คุ้มค่าสมกับความตั้งใจและความเหนื่อยค่ะ โดยสาวกระติ๊บก็ได้บอกเล่าเรื่องราวความดีใจนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าวันนี้ติ๊บแข่งอาหารระดับ Professional Chef ครั้งแรกในชีวิต มี สิบเอ็ด ประเทศเข้าร่วมในการแข่งขัน คงไม่มีวันนี้เลยถ้าไม่มีเชฟเมย์ เชฟพึ่งที่คอยอบรมสั่งสอน ทั้งในทางอาหารและในการดำเนินชีวิต เหรียญเงินประเภท Real California Milk Pizza Challenge รุ่น Professional Chef ครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้พัฒนาต่อๆไป ตอนนี้ติ๊บบอกได้เลยว่าติ๊บรักการทำอาหารค่ะท่ามกลางคนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกับสาวกระติ๊บจำนวนมากเลยนะคะ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กระติ๊บ